การไปเชียงใหม่สำหรับผมไม่เคยเหมือนกันเลยสักครั้ง สำหรับผม แต่ละครั้งก็มาด้วยจุดมุ่งหมาย และเหตุผลที่ต่างกัน จะด้วยเพราะอายุ ประสบการณ์ หรือความคิด การมาเชียงใหม่ของผมในวัย ยี่สิบหก ก็เพราะความคิดชุดหนึ่ง ติดตัวมาพร้อมกับการเดินทาง การมาครั้งนี้ ไม่ว่าจะเพราะหนีความจริง หรือออกมาค้นหาตัวเองเหมือนในโฆษณา เหตุผลใดๆก็ไม่สำคัญ เท่ากับการตัดสินใจพาตัวเองออกมาจากพื้นที่เดิมๆถ้าชีวิตในทุกๆปี เปรียบเสมือนภาคต่อของชีวิต สองสาม ปีที่ผ่านมา ก็ดูจะเป็นปีที่หนักหนาสำหรับใครหลายๆคน รวมทั้งตัวผมเองด้วย ไม่ว่าจะเพราะการเมือง โควิด หรือความขัดแย้งในโลกที่ดูหนักหนา และอาจทวีความรุนแรงมากขึ้น หรือแม้กระทั่ง เรื่องส่วนตัว ทั้งความรัก หน้าที่ การงาน ที่ก็ดูหนักไม่แพ้ปัญหาไหนๆเลย เชียงใหม่เองก็มีผลกระทบที่แสนสาหัส ถ้าเชียงใหม่เปรียบเสมือนเพื่อน ที่ผมไม่ได้พบเจอมานานมาก ก็ต้องยอมรับว่ามันเปลี่ยนไปจริงๆ ผมมีทั้งความเศร้า และความเห็นใจ ทั้งในตัวมัน แล้วก็ตัวผมเอง แต่ก็ไม่อาจพูดได้ว่า ทั้งเชียงใหม่ ตัวผม หรือชีวิตใครหลายๆคน ได้หมดความสวยงามไปในตัวเองทุกอย่างยังคงมีความสวยงาม ทุกการแตกสลาย มีบทเรียนเพื่อวันใหม่ที่ดีกว่า ได้แต่หวังให้ทั้งเชียงใหม่ และชีวิตของเรา ได้ย้อนคืนกลับมาสดใสโดยไวทุกครั้งที่ผมมองเห็นเชียงใหม่ มันมักจะเหมือนที่ผมมองเห็นตัวเอง ผมค้นพบว่า ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ก็จงอยู่ให้ดีที่สุด อยากขอบคุณเชียงใหม่ ที่ทำให้ผมได้กลับมาเรียนรู้อะไรบางอย่าง นายยังคงเป็นเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดสำหรับเรานะ ผมเชื่อว่าทุกการจากลา ทุกการเดินทาง เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของรูปแบบชีวิต ประสบการณ์ ที่รอให้เราเข้าไปพบเจอ และคงต้องเรียนรู้กับมันไปทั้งชีวิต เชียงใหม่ หวังว่าครั้งหน้า เราคงได้ยิ้มให้กันและกันอีกครั้ง ได้แบ่งปันความรู้สึก ทั้งที่ดี และไม่ดี จากความคิดที่ผ่านการเติบโตของเราทุกๆปี ถ้ามีโอกาส เราคงได้กลับมาเจอกันอีก แล้วเจอกันอีกครั้งนะ